สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานข่าวนะครับว่าเครื่องบินของกองทัพสหรัฐซึ่งมีนักบินและผู้โดยสารเดินทางมากับเครื่องบินลำนี้รวม แปด คนได้ประสบเหตุตกในทะเลนอกเกาะยาคุชิมะทางตะวันตกของประเทศญี่ปุ่นเบื้องต้นนั้นยังไม่ทราบชะตากรรมที่แน่ชัดของนักบินและผู้โดยสารบนเครื่องบินลำนี้นะครับตามรายงานข่าวระบุว่าเครื่องบินของกองทัพสหรัฐลำนี้ซึ่งเป็นเครื่องบิน วี ยี่สิบสอง Osprey ซึ่งหายไปจากจอเรดาร์เมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นก่อนที่ประมาณ เจ็ด นาทีต่อมาหน่วยยามฝั่งของญี่ปุ่นได้รับโทรศัพท์แจ้งเหตุด่วนยืนยันว่าเครื่องบินของกองทัพสหรัฐลำนี้ได้ประสบเหตุตกในทะเลขณะที่หน่วยยามฝั่งของญี่ปุ่นเผยกับผู้สื่อข่าวว่ามีชาวประมงในพื้นที่พบผู้ประสบเหตุคนหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่ามีอาการบาดเจ็บมากน้อยเพียงใดในขณะที่สื่อท้องถิ่นอ้างเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นระบุว่าพบซากเครื่องบินทหารบริเวณนอกชายฝั่งเกาะยะคุชิมะแล้ว สถานีโทรทัศน์ เอ็น เอช เค ในญี่ปุ่นรายงานเครื่องบินทหารลำนี้พยายามลงจอดที่สนามบินยาคุชิมะหลังจากเครื่องยนต์เครื่องหนึ่งเกิดไฟไหม้โดยเบื้องต้นเข้าใจว่าเครื่องบินกองทัพสหรัฐลำนี้เดินทางมาจากฐานทัพอิวาคุนิในเขตยาคุชิมะเพื่อมุ่งหน้าไปยังฐานทัพคาเดนะในจังหวัดโอกินาวาหลังรับแจ้งเหตุเครื่องบินออสเปรย์ของกองทัพสหรัฐตกก็ทำให้ทางการญี่ปุ่นรีบส่งเรือหกลำและเฮลิคอปเตอร์อย่างน้อยอีกสองลำไปยังจุดที่เกิดเหตุเพื่อช่วยเหลือนักบินและผู้โดยสารบนเครื่องบินทันทีทั้งนี้เครื่องบินออสเปรย์เป็นเครื่องบินที่สามารถบินขึ้นลงในแนวดิ่งคล้ายกับเฮลิคอปเตอร์โดยไม่ต้องอาศัยลานบินและเป็นเครื่องบินที่มีเครื่องยนต์เทอร์โบพรอปซึ่งใช้กับเครื่องบินลำเลียงมากที่สุดแต่ทว่าในไม่กี่ปีที่ผ่านมาเครื่องบินออสเปรย์ประสบเหตุตกจนมีผู้เสียชีวิตหลายครั้งล่าสุดนั้นเครื่องบินออสเปรย์ของกองทัพสหรัฐตกทางภาคเหนือของออสเตรเลียระหว่างการฝึกซ้อมทางทหารทำให้นาวิกโยธินสหรัฐเสียชีวิตสามนายจากจำนวนนาวิกโยธินยี่สิบสามนายที่อยู่บนเครื่องบินลำนี้ขณะประสบเหตุนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับซึ่งตอนนี้ยังต้องเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับว่าผู้คนที่อยู่บนเครื่องบินลำนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับจะรอดชีวิตหรือไม่สำหรับเครื่องบินของกองทัพสหรัฐซึ่งในช่วงหลังมานั้นต้องบอกนะครับว่าเครื่องบินของกองทัพสหรัฐหลายรุ่นหลายเครื่องนั้นเนี่ยครับได้ประสบเหตุตกอยู่บ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็น เอฟ สามสิบห้า ที่บอกว่ามีสมรรถนะสูงที่สุดของกองทัพสหรัฐหรือว่าเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์อื่นๆก็ประสบเหตุตกอยู่บ่อยครั้งและก่อนหน้านี้ที่ฮาวายนั้นเนี่ยครับเครื่องบินทิ้งระเบิดเครื่องบินสอดแนมเนี่ยก็เพิ่งบินเลยรันเวย์ตกลงในทะเลเช่นเดียวกันนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ